ว้าว อุ้ยสีนี้น่ากลัว สีนี้น่ากลัว
ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะมาพบกับแม่ปุ๋ยกิจกรรมเด็กอีกแล้วนะคะวันนี้แม่ปุ๋ยมีกิจกรรมคือแม่ปุ๋ยจะทำภูเขาไฟลาวาให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นนะคะอุปกรณ์ก็มี ตัวฟลอยเนาะแรกเนาะ
ปุ๋ยหนูยิ้มไปไหน
อ๋อหนูยิ้มนะคะวันนี้ไปโรงเรียนหนูยิ้มกับหนูแย้มเขาแยกกันอยู่ใช่ไหมคะแยกกันอยู่คนละห้องห้องหนูยิ้มแบบเปิดตามปกติห้องหนูแย้มเนี่ยเด็กๆเป็นมือเท้าปากเปื่อยกันเยอะนะคะครูเขาก็เลยปิดห้องและพรุ่งนี้ก็เปิดละโอเคนะคะอันดับแรกเนาะแม่ปุ๋ยจะนี่เอาฟอยล์มาทำฐานก่อนแผ่นฟอยล์นี้แม่ปุ๋ยจะมาทำเป็นตัวภูเขาไฟ ม้วนเลยนะคะ ม้วนเป็นกรวยเลยแล้วก็ตัดนะคะฐาน เสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วพับลงไป ตรงที่ขวดแก้วของ แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ แม่ปุ๋ยใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อให้มันแข็งแรงคงทนกับหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันดีกว่าเนาะ อะไรนะเพื่อความสมจริงเนาะเราก็มาตกแต่งกันนะคะก็มีต้นไม้มีไดโนเสาร์ย้ำตั้งเลยค่ะให้หนูย้ำตั้งนี่เนาะยึด
เอาวางตรงไหน
ไดโนเสาร์ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาใส่สีแดงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูขึ้นมามันก็จะฟูไหลลงไป
มาดูข้างในดูเลย
ได้เลยค่ะเห็นไหม ว้าวมีไดโนเสาร์กี่ตัว
หนึ่งสองสาม
แต่เดี๋ยวต้องรอหนูยิ้มกลับมาจากโรงเรียนก่อนแล้วมาเล่นพร้อมกันโอเคไหมคะ ตอนนี้หนูยิ้มก็กลับมาแล้วนะคะถึงเวลาเล่นเลยมาเร็ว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 อันดับแรกใส่อะไรก่อนไปกันนะเบกกิ้งโซดาลงไปก่อนนะคะ เบาๆลูกเบาๆอ่าใส่ลงไปก่อนค่ะใส่ตรงรูเลยฟองภูเขาไฟไง อ่าเบาๆค่ะลูกเบาๆเบาๆ นิดหน่อยค่ะใส่นิดหน่อยค่ะ โอ้โอ้โอ้
อย่าให้ล้น อย่าให้ออกข้างนอกสิลูก
อ่ะพอก่อนค่ะพอก่อนเสร็จแล้ว ใส่สี สีผสมอาหารค่ะสีแดงนะคะแม่ปุ๋ยใช้สีแดงอมส้ม บีบลงไปเลยนะคะ พอก่อนค่ะเดี๋ยวพอก่อนพอก่อนค่ะไว้รอบหน้าสิคะ ต่อไปอ่ะให้หนูยิ้มหนูแย้ม ใช้นี้ตักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนะ
ใช้อะไรน้ำ
น้ำส้มสายชูเหมือนเดิมเลยค่ะ ว้าวลาวา ว้าวลาวา
โอ
ยิ้มเน่ยิ้มเน่ยิ้ม้เน่ ว้าวลาวา ว้าวลาวา อู้ ว้าวลาวา ทีละทีละคนคือสลับกันค่ะสลับกันนะยิ้มใส่แย้มใส่ หนูต้องตักให้เยอะๆนิดนึงค่ะหนูตักเต็มๆอย่างนี้นะ ตักเต็มๆค่ะ
จะตักเองเจอค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ทีละคนดูที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนอ่าสีมันเริ่มไม่เข้มละเราใส่สีผสมอาหารเพิ่มค่ะเดี๋ยวคุณแม่ใส่สีผสมอาหารเพิ่ม
โอ้ไดโนเสาร์
อ่า ใส่ไปเลยค่ะ อุ้ยสีนี้น่ากลัว สีนี้น่ากลัว ใส่ไปเลยค่ะ อุ้ยสีนี้น่ากลัว สีนี้น่ากลัว
ทีนี้ได้
นี่นี่นี่ดูก่อนนะไดโนเสาร์วิ่งหนีวิ่งหนีลาวามาแล้วโอ้
อ้า ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์วิ่งหนี ในที่สุดไดโนเสาร์ก็อะไร
เออ
ตา
ตายไปเลย
ยต้นไม้เหรอต้นไม้อะไรตายเพราะลาวาไหลลงมา
ล้มหมดเลย
อู้
นี่ก่อน
อู้อู้ อู้อ่ะสุดท้าย
ทีนี้น่ากลัว
อ่าสุดท้ายค่ะ อื
จะจับเล่น
ม แม่เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ มาเร็ว แม่ใส่ลงไปนะ
อื
โอ้
ม
จะจับ
ได้ค่ะได้ค่ะ นี่เป็นไงบ้าง ดูสิไดโนเสาร์ตายหมดเลย
อืม
ใช่ไหม
จะจับข้างใน
ได้เหรอคะลูก
จืด
น้ำเป็นยังไงบ้าง
น้ำเป็นอย่างนี้น้ำจะเป็นน้ำน้ำเฉยๆนะ
ค่ะค่ะ
แล้วข้างใน
เดี๋ยวเรายิ้มมือ
โอ้
เออ
หนูยิ้มเอามือล้วงเข้าไปในภูเขาไฟเลยเหรอโอ้โห
มันนุ่มนิ่ม
เหรอคะมันนุ่มนิ่มเหรอคะ
เนี่ยมันนุ่มนิ่ม
โอเค ว่ายว่ายว่าย โอเคนะคะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะหากน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถไปทำเล่นได้นะคะง่ายๆนะอุปกรณ์บ๊ายบายค่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
หนูยิ้มบ๊ายบายลูกบ๊ายบายยิ้มแย้มบ๊ายบาย
ยิ้มแย้มบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ